วันนี้จะมาสาธิตวิธีการอุ้มทารกนะคะ ซึ่งการอุ้มทารกที่ถูกวิธีเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญสำหรับพ่อแม่นะคะ เพราะในช่วงขวบปีแรกทารกยังมีพัฒนาการไม่เต็มที่ รวมถึงกล้ามเนื้อต่างๆ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อบริเวณคอ ซึ่งยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควรนะคะ การอุ้มทารกที่ถูกวิธีก็จะส่งผลดีต่อด้านร่างกาย จิตใจของทารกนะคะ ทำให้ทารกเนี่ยรู้สึกปลอดภัย สัมผัสได้ถึงความรักความอบอุ่นนะคะ แล้วก็สร้างความไว้วางใจให้กับคุณพ่อคุณแม่รวมถึงคนที่ดูแลใกล้ชิดได้เป็นอย่างดีค่ะ การอุ้มทารกที่ถูกวิธีนะคะ อาจจะดูเป็นเรื่องง่ายนะคะ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ จะรู้สึกมีความกังวล กลัวว่าจะอุ้มทารกไม่ถูกวิธี กลัวว่าทารกจะตก กลัวว่าทารกจะไม่สบายตัว รู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านควรที่จะเรียนรู้การอุ้มทารกที่ถูกวิธีนะคะ เพื่อให้สามารถอุ้มทารกได้อย่างเหมาะสมและก็ปลอดภัยค่ะ วันนี้นะคะ พยาบาลก็จะมาสาธิตวิธีการอุ้มทารกด้วยกันทั้งหมด ห้า ท่านะคะ ท่าแรกนะคะจะเป็นท่ากรวยเปหรือว่าท่าเบสิกนะคะ เราจะใช้มือหนึ่งข้างนะคะ ประคองบริเวณท้ายทอยของทารก ส่วนมืออีกด้านหนึ่งนะคะ ประคองบริเวณก้นของทารกค่ะ จากนั้นยกทารกขึ้นมาระดับหน้าอกของเรา ใช้มือข้างที่ประคองก้นทารกนะคะ เลื่อนไปบริเวณท้ายทอยค่ะ ส่วนมือข้างที่ประคองท้ายทอยของทารกนะคะ ให้เลื่อนลงมาทำแขนเป็นมุม แล้วใช้แขนของเรานะคะ ประคองด้านหลังของทารกและลำตัวค่ะ ต่อไปจะเป็นท่าอุ้มพาดบ่านะคะ ท่านี้ก็คือจะเป็นท่าอุ้มจับเรอหลังกินนมป้องกันเรื่องของอาการท้องอืดในทารกด้วยนะคะ วิธีการนะคะใช้มือประคองท้ายทอยของทารกค่ะ มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ประคองบริเวณก้นของทารก จากนั้นนะคะโน้มตัวเราเข้าไปหาทารกเล็กน้อย ยกทารกขึ้นมาให้อกของเราแนบชิดกับอกของทารกนะคะ จากนั้นยกตัวขึ้น หันหน้าทารกออกไปด้านนอกนะคะ ใช้มือข้างที่ประคองท้ายทอยของทารกนะคะ เลื่อนลงมาประคองบริเวณสะโพกนะคะ จากนั้นใช้มือข้างที่ประคองสะโพกของทารก ลูบหลังทารกเบาๆค่ะ ท่าที่สามนะคะ จะเป็นท่าอุ้มที่ท้องค่ะ ท่านี้นะคะจะใช้ในกรณีที่ทารกร้องเยอะ โดยเราจะไม่ห่อตัวทารกนะคะ อันดับแรกก็คือใช้มือของเราประคองที่ท้ายทอยของทารกนะคะ ใช้มืออีกข้างนะคะ ประคองบริเวณก้นของทารก จับทารกยกขึ้นมานะคะ ใช้มือข้างที่เราประคองก้นทารกนะคะ เลื่อนมาบริเวณหว่างขาของทารกค่ะ มือข้างที่ประคองท้ายทอยของทารกนะคะ โน้มตัวทารกลงมาพาดกับแขนของเรา โดยให้หน้าของทารกนะคะ หันออกด้านนอก จากนั้นใช้มือข้างที่ประคองท้ายทอยทารก รูปปลอบประโลมทารกเบาๆค่ะ ท่าที่สี่นะคะ จะเป็นท่าอุ้มสบตาค่ะ ใช้มือประคองท้ายทอยของทารกเหมือนเดิมนะคะ มืออีกข้างนะคะ ประคองบริเวณก้นของทารก จับทารกยกขึ้นมาระดับหน้าอกนะคะ จากนั้นสบตากับทารกและพูดคุยกับทารกได้เลยค่ะ หยอกล้อได้เลยนะคะ ท่าที่ห้านะคะจะเป็นท่าอุ้มส่งต่อค่ะ โดยเรานะคะจะใช้มือประคองท้ายทอยของทารกนะคะ มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ประคองบริเวณก้นของทารก ยกทารกขึ้นมาระดับหน้าอกนะคะ จากนั้นนะคะเราจะส่งต่อให้กับผู้ที่จะรับนะคะ โดยจะไขว้แขนรอรับทารกจากเรานะคะ วางทารกบริเวณแขนของผู้รับเบาๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถฝึกอุ้มทารกท่าต่างๆ ตามที่พยาบาลสอนได้เลยนะคะ เพราะการอุ้มทารกที่ถูกวิธี จะทำให้ทารกรู้สึกถึงความอบอุ่น และทำให้ทารกมีความปลอดภัยค่ะ